เออ หันหน้ามาครับ บรรยายนำ เว้านำ เฮ็ดหยัง
บรรยาย
เฮ็ดหยังน้อง เฮ็ดหยัง
ต้มหมู
ฮะ
ต้มหมู
เออ
บ่แซ่บเนาะ
ใส่หยังแหน่ ใส่หยังแหน่
ใส่เกลือ
ใส่เกลือบ่ ใส่แล้วบ่เกลือ
ใส่แล้ว
ใส่แล้ว สิแซ่บบ่นี่ เออ พอแล้ว พอแล้ว มันสิคว่ำ อย่าไปเฮ็ดมัน คนเด้อดอก คนเด้อ
บ่แซ่บเนาะ ไก่ ควรหาแม่ ควรขึ้นมา ให้ฟูขึ้นมา
เบิ่งพ่อบิ๊กเฮ็ดให้เบิ่ง พ่อบิ๊กเฮ็ดก่อน น้องเฮ็ดต่อ ใส่หมูครับ ใส่หมู เอาลง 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 สิคว่ำ มันสิคว่ำลูก กระทะสิคว่ำ
ไม่เฮ็ดปะ
เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อพลิกก่อน มันสิลวกมือ
มา